กมวางแผนการรบ เกมกีฬาและเกมการศึกษานะครับ นอกจากเกมที่เรามาติดตั้งในเครื่องแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังมีเกมออนไลน์ที่เราต้องเล่นผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับและอุปกรณ์มือถือนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของเกมที่เล่น ผ่านเว็บนะครับ ต่อมานะครับเป็นของเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ประยุกต์ด้านอินเทอร์เน็ตนะครับ อันแรกคือเว็บเบราว์เซอร์นะครับก็เป็น โปรแกรมที่เราเอาไว้ เข้าดูเว็บต่างๆนะครับ ก็อย่างเช่น Internet Explorer นะครับ Firefox Opera Safari และ Google Chrome นะครับ อันนี้เป็นหน้าจอของ Google Chrome นะครับ ต่อไปนะครับเป็นซอฟต์แวร์สำหรับสร้างเว็บนะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่ สี่ ประเภทนะครับ อันแรกคือ ซอฟต์แวร์ Text Editor นะครับ ก็เป็นซอฟต์แวร์สำหรับสร้างข้อความทั่วไปนะครับ ก็อย่างเช่น Notepad WordPad Sublime Text นะครับ พวกนี้สามารถจะ สร้างเอกสารสร้างเว็บได้ แต่ว่าเราต้องพิมพ์เองทั้งหมดนะครับ ต่อไปนะครับเป็นซอฟต์แวร์ เอช ที เอ็ม แอล Editor นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ที่สามารถ ที่จะมีคำสั่งหรือส่วนที่ให้เราแทรกคำสั่งภาษา เอช ที เอ็ม แอล ได้นะครับ โดยไม่ต้องพิมพ์เองนะครับ ก็อย่างเช่นโปรแกรม Edit Plus นะครับ โปรแกรม Ultra Edit นะครับ อันต่อมาคือซอฟต์แวร์ เอช ที เอ็ม แอล Generator นะครับ โปรแกรมพวกนี้เนี่ยจะมีหน้าจอให้เราออกแบบนะครับ การแสดงผลที่เราต้องการนะครับ แล้วก็มันก็จะ สร้างคำสั่ง เอช ที เอ็ม แอล ให้เราอัตโนมัตินะครับ โปรแกรมพวกนี้อย่างเช่น Adobe Dreamweaver นะครับ Visual Studio นะครับ ต่อมาครับเป็นซอฟต์แวร์ที่บันทึกเอกสารให้เป็นเอกสาร เอช ที เอ็ม แอล นะครับ โปรแกรมพวกนี้เนี่ยครับก็จะมีหน้าจอให้เราออกแบบ นะครับ หน้าตาที่เราต้องการให้เป็นเว็บนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ สร้าง ชุดคำสั่ง เอช ที เอ็ม แอล ให้อัตโนมัตินะครับ แต่ว่าเราสามารถจะบันทึกให้เอกสารนั้นเป็นเอกสาร เอช ที เอ็ม แอล ได้นะครับ อย่างเช่นโปรแกรม พวก Microsoft Office ต่างๆนะครับ Corel Word Perfect Office นะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างโปรแกรม Adobe Dreamweaver นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นโปรแกรมซอฟต์แวร์อีเมลนะครับ ซอฟต์แวร์อีเมลเนี่ยก็จะเป็น ซอฟต์แวร์ที่ใช้จัดการอีเมลนะครับ อย่างเช่นการส่งอีเมล การรับอีเมล การลบอีเมลนะครับ การ ค้นหาอีเมลนะครับ โปรแกรมพวกนี้ก็อย่างเช่น Microsoft Outlook นะครับ แล้วก็ Mozilla Thunderbird นะครับ นอกจาก เป็นโปรแกรมที่ต้องติดตั้งบนเครื่องแล้วนะครับ ก็จะเป็น โปรแกรมบนเว็บได้ก็มีนะครับ อย่างเช่น Gmail Hotmail Yahoo นะครับ อันนี้ก็เป็น ซอฟต์แวร์อีเมลเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าไม่ต้องติดตั้งบนเครื่องนะครับ ใช้งานผ่านเว็บนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอของโปรแกรม Microsoft Outlook นะครับ ต่อไปนะครับเป็นซอฟต์แวร์เพื่อการสนทนาออนไลน์นะครับ ก็ใช้สำหรับการสนทนาผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสนทนา ตัวต่อตัว สนทนาเป็นกลุ่มนะครับ สนทนาด้วยข้อความด้วยเสียงหรือว่าด้วยวิดีโอก็ได้นะครับ โปรแกรม พวกนี้อย่างเช่น Skype Lync นะครับ ไลน์ Yahoo Messenger นะครับ นอกจาก โปรแกรมพวกนี้แล้วนะครับ เราสามารถจะ สนทนาออนไลน์ได้โดยผ่านเว็บนะครับ อย่างเช่น Facebook นะครับ เราก็จะสามารถสนทนาได้นะครับ Hotmail นะครับ ก็มีส่วนให้เราสามารถจะสนทนาได้ Gmail ก็เช่นกันนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอตัวอย่างของโปรแกรม Skype นะครับ ต่อไปนะครับเป็นซอฟต์แวร์ห้องสนทนาหรือว่า Chat Room นะครับ ก็เป็นโปรแกรมที่เราสามารถจะเข้าไปสนทนากับคนอื่นได้ที่อยู่ในห้องเดียวกันนะครับ สนทนาก็ตามเนื้อหาในเรื่องของห้องนั้นๆนะครับ สามารถจะสนทนา ตัวต่อตัวนะครับ หรือว่าจะสนทนารวมกันทั้งห้องได้นะครับ โปรแกรมพวกนี้อย่างเช่น เอ็ม ไอ อาร์ ซี นะครับ หรือว่าโปรแกรม Pirch นะครับ ต่อมานะครับคือซอฟต์แวร์โอนย้ายไฟล์นะครับ ซอฟต์แวร์พวกนี้เนี่ยนะครับจะทำให้เราสามารถจะโอนย้ายไฟล์นะครับจากเครื่องเรากับเครื่องที่อยู่ ที่อื่นได้นะครับสามารถจะดาวน์โหลดไฟล์จากเครื่องนั้นมาที่เครื่องเรานะครับ หรือว่าจะ อัปโหลดไฟล์จากเครื่องเราไปที่เครื่องนั้นได้นะครับ โปรแกรมพวกนี้ก็อย่างเช่น FileZilla นะครับ หรือว่า WinSCP นะครับ ต่อไปนะครับเรื่องของซอฟต์แวร์การเข้าถึงระยะไกลนะครับ ก็ เป็นซอฟต์แวร์ที่ทำให้เรา สามารถจะเข้าไปควบคุมหน้าจอของเครื่องนั้นๆได้นะครับ สามารถจะดาวน์โหลดไฟล์จากเครื่องนั้นก็ได้นะครับ สามารถจะ พิมพ์ข้อความโต้ตอบกับบุคคลที่กำลังอยู่ที่เครื่อง นั้นๆได้นะครับ โปรแกรมพวกนี้ก็อย่างเช่น Remote Desktop Connection นะครับ TeamViewer นะครับ RealVNC แล้วก็ Putty เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอของตัวเป็นตัวอย่างของหน้าจอโปรแกรม TeamViewer นะครับ ต่อมานะครับเป็นซอฟต์แวร์ประยุกต์ด้านการอ้างอิงนะครับอันแรกก็คือซอฟต์แวร์สารานุกรมนะครับ ก็คือเป็นการนำสารานุกรมที่ จากหนังสือเนี่ยนะครับทำมาเป็นซอฟต์แวร์นะครับ สามารถจะค้นหาบทความต่างๆได้นะครับ ในบทความนั้นนะก็จะมีลิงก์นะครับ มีไฟล์เสียง มี แผนที่มีภาพประกอบ มีวิดีโอประกอบด้วยนะครับ แล้วก็ บทความนั้นก็จะ มีการอัปเดตตลอดเวลานะครับ ซอฟต์แวร์ประเภทนี้ก็อย่างเช่น World Book นะครับ Encyclopedia Britannica นะครับ ต่อไปนะครับเป็นซอฟต์แวร์พจนานุกรมนะครับ ก็เป็นซอฟต์แวร์ที่ให้ความหมายของคำต่างๆนะครับ นอกจากความหมายก็จะให้ ประวัติที่มาของคำนะครับ คำที่มีความหมายเหมือนกันนะครับ มีตัวอย่างการ ใช้ประโยคนะครับ แล้วก็ มี ตัวอย่างการ ใช้ไวยากรณ์นะครับ ก็สามารถจะค้นหาคำต่างๆได้นะครับ โปรแกรมพวกนี้ก็อย่างเช่นครับ Merriam-Webster Collegiate Dictionary and Thesaurus นะครับ Babylon Dictionary นะครับ Master Rider Dictionary นะครับ Longman Dictionary of Contemporary English นะครับ แล้วก็ Thai Software Dictionary นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างหน้าจอของ ซอฟต์แวร์ Longman Longman Dictionary of Contemporary English นะครับ ต่อไปนะครับเป็นซอฟต์แวร์แผนที่แล้วก็การเดินทางนะครับ ซอฟต์แวร์พวกนี้นะครับก็ จะเป็นแผนที่นะครับ ในแผนที่เนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆ แทนสถานที่นั้นๆนะครับ อย่างเช่น สัญลักษณ์ของวัดโรงเรียนนะครับโรงพยาบาลนะครับ ก็จะแสดงเส้นทางการเดินทางต่างๆนะครับ มีหมายเลขกำกับเส้นทางนั้นๆนะครับ สามารถจะค้นหาสถานที่ได้นะครับ สามารถจะ ค้นหาการเดินทางได้นะครับ จากจุดเริ่มต้นไปจุดสิ้นสุดเนี่ยนะครับ ระยะทางเท่าใดแล้วก็ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ซอฟต์แวร์ประเภทนี้ก็อย่างเช่น Google Map นะครับ Bing Map นะครับ Nostra Map Thailand นะครับ แล้วก็ Map Magic Thailand นะครับ อันนี้เป็นหน้าจอของโปรแกรม Google Map นะครับ สำหรับหน่วยที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็จบการบรรยายสรุปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่านักศึกษาจะเข้าใจประเด็นสำคัญของหน่วยที่ สิบเอ็ด นี้นะครับ แล้วก็ ขอให้นักศึกษาศึกษาเพิ่มเติมได้จากเอกสารการสอนนะครับ แล้วก็ ขอให้นักศึกษาประสบความสำเร็จในการทำข้อสอบนะครับ สวัสดีครับ
คอมพิวเตอร์นับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอน ใช้เพื่อความเพลิดเพลินในการดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม ค้นหาข้อมูลต่างๆ ติดต่อสื่อสารกัน ดูแผนที่ในการเดินทาง ดังนั้นการศึกษาชุดวิชา เก้าหกหนึ่งศูนย์หนึ่ง คอมพิวเตอร์เบื้องต้น จึงนับว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้สนใจโดยทั่วไป